อลิสถูกดึงดูดด้วยเรื่องลึกลับมาโดยตลอด บ้านร้างที่เงียบสงบที่อยู่ชายขอบเมืองเป็นบ้านที่เธอเดินผ่านบ่อยๆหน้าต่างที่มืดและผนังที่ปกคลุมด้วยไม้เลื้อยกระซิบบอกความลับบางอย่างให้เธอ ในตอนเย็น ที่มีหมอกหนาทึบเมื่อความอยากรู้เอาชนะความกลัวในที่สุดอลิสก็ถือไฟฉายและสมุดบันทึกคู่ใจของเธอ ผลักประตูเหล็กที่เป็นสนิมเปิดออกบานพับส่งเสียงครวญครางทำลายความเงียบสงบของคืนนั้น บ้านหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเธอสีที่ลอกและหน้าต่างที่ปิดตายทำให้บ้านดูน่ากลัวแต่ความอยากรู้ทำให้ความกลัวของอลิสหมดไป ข้างในอากาศเต็มไปด้วยฝุ่นและซากผุพังพื้นดังเอียดอาร์ตบนใต้เท้าของเธอขณะที่เธอสำรวจห้องท่ามกลางแสงสลัว บันไดใหญ่โค้งขึ้นไปด้านบน ราวบันไดหักเป็นบางแห่งเงาเต้นระบำบนผนังได้เกิดจากแสงไฟฉายที่สั่นไหวของเธอเธอเดินเข้าไปในสิ่งที่ดูเหมือนห้องทำงาน ห้องยังคงสภาพเดิมอย่างน่าขนลุกราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งไป มีเทียนเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะโดยไม่จุดไฟแต่กลับเปล่งแสงจางๆออกมาข้างๆนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวหนึ่งมีผู้ชายหน้าตาเคร่งขรึมผู้หญิงยิ้มแย้มและเด็กผู้หญิงตัวน้อยถือตุ๊กตาใบหน้าทั้งสองดูคุ้นเคยแม้ว่าอลิสจะจำใบหน้าเหล่านั้นไม่ได้ก็ตาม เมื่อเธอเอื้อมมือไปหยิบรูปถ่ายสายลมเย็นพัดผ่านห้องไปทำให้ไฟฉายของเธอดับลงความตื่นตระหนกพุ่งพล่านแต่ก่อนที่เธอจะคลำหาแบตเตอรี่ก้อนใหม่เสียงก็กระซิบจากด้านหลังเธอ คุณมาที่นี่ทำไม อลิสหมุนตัวหัวใจเต้นแรงร่างหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูทางเข้าเป็นผู้หญิงโปร่งแสงในชุดคลุมสีขาวพลิ้วไสวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและการยืนอยู่ของเธอทำให้อลิสรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งสันหลังฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจะก้าวก่ายอลิสพูดติดขัดและถอยกลับ คุณไม่ได้ก้าวก่ายผีตนนั้นพูดเบาๆเสียงของเธอเหมือนเสียงใบไม้ไหว คุณเป็นผู้มาเยือนคนแรกในรอบหลายสิบปีบอกฉันมาคุณต้องการอะไรอลิสกลืนความกลัวลงคอและตั้งสติ ฉันแค่ต้องการรู้เรื่องราวของบ้านหลังนี้ว่าทำไมถึงถูกทิ้งร้างไว้ โปรดติดตามเรื่องราวตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะค่ะ